สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาเที่ยวกันที่ตลาดน้ำชานกรุงค่ะ โดยเขาจัดตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนนะคะ ถึง 6 กรกฎาคมค่ะ พศ 2568 ค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่เมย์มาวันที่ 24 นะคะ ช่วงเวลาประมาณ เที่ยงนิดๆนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เช็คก่อนนะคะ ว่ากดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์หรือยัง เมื่อทำครบแล้วปะเราไปดูร้านค้าในงานกันดีกว่า มีอะไรกันบ้างไปกันเลยค่ะ โดยงานจะจัดตรงชั้น B นะคะ ถ้าเห็นก็คือทางด้านซ้ายมือเมย์จะเป็น บาร์บีคิวพลาซ่าด้านขวาเมย์จะมีเป็นร้านรสนิยมหรือว่า S&P นะคะป่ะเดี๋ยวเราเดินดูดีกว่า อันนี้ก็คือมีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกอะค่ะ แนะนำมาว่านี่ว่างๆลองมาเดินเล่นนะ เมย์วันนี้เมย์ว่างนะ ก็เลยพามาเพื่อนๆมาเดินดูกันค่ะ เขาบอกว่าของกินเยอะป่ะเรามาดูกันดีกว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูทุกแถวเลย อันนี้เป็นร้านแรกนะคะ ข้าวห่อใบบัว ข้าวห่อใบบัวอัมพวา เขาใช้ใบบัวจริงๆในการห่อนะ แล้วก็จะบอกว่าเครื่องเขาอะเยอะมากแล้วน่าทานมากเลย นี่อันนี้เขามีแคบหมูจิ๋ว มีแบบมะพร้าวแก้ว มี อะไรอะทุเรียน แล้วอันนี้อะไรเป็นหมี่ลับแล หมี่คุกลับแล แล้วมันเป็นยังไง เขามีแบบว่ามีสองสี เขามีแบบดั้งเดิมกับทรงเครื่อง รอหน่อยอร่อยแน่
ไม่มีพริกหนังยาง
คือเหมือนเขามีใส่แคบหมูแล้วก็ปรุง เป็นหมี่สองอย่าง
จานนั้นหมี่ของเดิม
ตอนนี้เผ็ดมาก
แต่สีในกล้องกับหมี่สวยมากเลยนะ
เอาเป็นแบบดั้งเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
ดูน่าทานมาก รอหน่อยอร่อยแน่แถมเขามีออกรายการครัวคุณต่อยด้วย
ไปถาม เนี่ยหมูแดง เอาหมูแดงก็ใส่
นี่ของปีเขาเดี๋ยวมาเอาเนาะ
เราเข้าใจตังแล้ว ใส่นี่ไปเลยได้เดี๋ยวจะกินเราก็เปลี่ยน
อันนี้ที่ของอันนี้ของ
ไม่ต้องใส่ไปเลยค่ะอันนี้มันชูหลายวัน
ชูหลายวัน
เอาไว้โชว์อย่างเดียวอ๋อเหรอ
ใช่ใช่
หมี่คุกลับแลค่ะ คือมันเป็นแบบเหมือนหมี่คุกปกติหรือว่าเป็นยังไงอะคะ
มันเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะแต่ว่าจะใช้หมี่แทนมันเป็นของประจำภาคของอุตรดิตถ์ของอำเภอลับแลค่ะ
อ๋อ คือปกติอย่างหมี่คุกก็จะเป็นเส้นเล็กเส้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้คือเป็นแบบใช้ที่ให้เป็นสีอะค่ะ ใช้อะไรคะ
เป็นสีมาจากทางเหนือเลยค่ะของพวกแมวพวกกะเหรี่ยงค่ะที่เขาทำมา
อ๋อ
อันนี้เป็นสีแครอทเป็นสีอัญชันค่ะ
ค่ะ คือไม่ค่อยเห็น
ได้เลย
นะคะ ถ้าเผื่อใครสนใจอยู่ใกล้ๆนะ ลองมากันได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ นี่อันนี้มีกล้วยเบรกแตกด้วย ส่วนอันนี้เป็นร้านแม่พลอย ก็จะมีขนมหวาน ขนมชั้น มีขนมต่างๆ นี่อันนี้มีอินทผลัมนะคะ เมย์ก็พาเดินดูว่ามีอะไรบ้างก็จะมีหลายหลายพัน ขอบคุณค่ะ มีสำหรับใครที่ชอบถั่วเขาก็จะมีถั่วหลาย มีถั่วเยอะมากนะ เขาก็มีเขียนไว้ว่ามีอะไรบ้าง มีรวมธัญพืชด้วย รวมธัญพืชเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ประมาณแบบขีดละประมาณ 70 60 70 โดยประมาณนะคะ แล้วแต่ ต่อไปเป็นอุไรรัตน์นะอุไรรัตน์เขาก็จะมีไส้อั่ว แคบหมู แล้วก็มีแหนมหม้อ <laughs> อันนี้เป็นเจบีลูกชิ้นปลา มีลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาเขาบอกว่าขีดละ 39 บาท ยำฟรี อันนี้สถานีเกี๊ยวเด้ง
ผัดเลยนะ
ก็คือชิ้นละ 10 บาท มีหลายไส้ เขาก็จะมีแบบว่าน้ำจิ้มให้เลือก3แบบเลย อันนี้พาเดินแถวนี้ก่อนแถวกลางแล้วเดี๋ยวพาแถวรอบสำหรับคนที่อยากทานปู คือเหมือนจะรวมแบบของหลายๆจังหวัดนะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ ชิ้นละ10 บาทนะ ข้างหน้านี้หอมเลยออสเจนสถานฟ้าเขียวหวานสถานฟ้า มีแบบทั้งราดข้าวได้หรือว่าจะเป็นแบบ สั่งเป็นกับก็ได้ คือเขามีเขาเรียกว่า มีให้เดินประมาณถ้าเมมอก็คือเป็น4ล็อกส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอแคร์นมสดจะมีกล่องเล็ก40กล่องกลางแล้วก็กล่องใหญ่40 60 90 บาทแล้วก็มีทาร์ตมะพร้าวด้วย มีแบบเค้กขนมไข่มีชิฟฟ่อนด้วย10ชิ้นละ10 บาทนะ5ชิ้นแถม1 10แถม2มีหลายรสชาติมาก สำหรับคนชอบขนม อันนี้คือสุดแถวหนึ่งเดี๋ยวเมย์ พาเดินในโซน ริม ขอเป็นริมก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปโซนกลางตรงนู้นแล้วก็ตบกับตรงนู้นอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมอีกเหมือนกันบุษยาขนมไทย ก็จะมีถั่วแปบปากหม้อ แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบข้าวเกรียบปากหม้อแต่ว่าเป็นไส้ผัก มีกุยช่ายมีสาคูมีขนมต้มนะ เดี๋ยวนี้ขนมต้มมาชอบมากคือสมัยก่อนเด็กๆมะพร้าวใส่น้อยเดี๋ยวนี้เขาใส่กันมะพร้าวก็แบบเยอะมากแล้วเราก็แบบชอบนะ อันนี้มีร้านขนมปังอีกเหมือนกันอันนี้มีหยกสดมาตั้งบูธด้วยนะคะ นี่ร้านนี้ดูน่ากินมากร้านขนมตะโก้มนกะทิเขาบอกว่าอันนี้จากตลาดน้ำวัดลำพญา คือน่ากินมากขออนุญาตค่ะน่าทานทั้งนั้นเลย ไส้เผือกก็น่า เม็ดบัวก็ชอบ
ก็อร่อยนะคะ
อืม ก่อนนะ
ของดีตลาดน้ำลำพญาเลยนะคะ
เลยนะ หนูกำลังเล็งอยู่ว่าหนูจะเอาไส้อะไรดี
จ้าได้ค่ะ ได้ค่ะ อันเดียวเป็นทานเลยนะคะลูกค้าเพราะว่า
ทานเลยค่ะทานเลย
ชิ้นหนึ่งมันสองไอ้กล่องมันสอง อะไร
ข้าวโพดก็น่ากินเม็ดบัวก็น่ากินเผือกก็น่ากินอ่ะ คือแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เอา
อ่ะนี่ดีกว่าค่ะเพราะถ้าหนีบเดี๋ยวมันจะยืดมือ
หนูจะถามว่าเปียกปูนก็คือเป็นแบบอย่างนี้ทั้งกระทงเลยใช่ไหมคะ
ข้างล่างเป็นหน้าตะกร้อกะทิค่ะ เป็นหน้าตะกร้อแบบนี้ข้างล่างแล้วข้างบนก็เป็นเปียกปูน
อ๋อ อ่ะถ้างั้นหนูมีละหนูเอา <laughs> หนูเอาเปียกปูนหนึ่งกระทงเผือก เม็ดบัวข้าวโพด น่าทานมากเลยหนูเดินมองหลายรอบแล้ว
นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ข้างล่าง
อ๋อ ปกติคนชอบซื้ออะไรมากที่สุดอะคะ
อ๋อจะเป็นเปียกปูนกับเผือกค่ะ
อ๋อ
ชอบซื้อขายดีแล้วก็ลูกค้าเอาข้าวโพดนะคะ
เอาข้าวโพดเม็ดบัวเผือกแล้วก็เปียกปูนค่ะ เจอของคาวจิตใจไม่ค่อยไหวหวั่นเจอของหวานไม่ได้เลย
ก็เปียกปูน
เปียกปูนค่ะ
อันนี้เก็บใจตู้เย็นได้2 วันแล้วก็เอาออกมาทานได้เลยนะคะ
ค่ะ
เนื้อสัมผัสจะอร่อยกว่าตอนที่ยังไม่ได้แช่ตู้เย็น
อ๋อถ้าแช่ตู้เย็นจะยิ่งอร่อยเหรอคะ ปกติก็คือเสาร์อาทิตย์ขายที่ตลาดน้ำวัดลำพญา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะร้านประจำอยู่ที่นั่นเลย อยู่ในแพค่ะ
อยู่ในแพไม่ใช่เป็นโซน A โซน B ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เป็นอยู่ในแพ
อ๋อ ให้ดู คือน่าทานมากกะทิเขาดูน่ากินมากเลยอะ เปียกปูนก็น่ากินนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม
กล่องละ
อันนี้เป็นเปาจี่ เปาจี่เขาก็แบบมีพิถีพิถันในการทำ ไปต่อไปเป็นเต้าหู้อ่ะซอสโนี่สำหรับคนสายที่แบบชอบทานเต้าหู้นะไปทอดแบบกรอบๆเนื้อมันจะแบบเป็นแบบคัสตาร์ดนะคะ ไป มันก็มีแบบว่าของกินให้เลือกแบบว่าหลากหลายแต่เมื่อกี้ใจแตกเจอกะทิไป ต่อไปนี้จะเป็นร้านชำร้านชำ ขึ้นชื่อของเขาก็คือฉ่ำมันก็คือฉ่ำจริงๆ เหมือนเคยเห็นน้องที่เขาเป็นเจ้าของเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กที่แบบชอบกินอะไรที่มันฉ่ำแล้วเขาก็คิดว่าคนต้องชอบแบบเขา เขาก็เลยทำแบบนี้ขึ้นมาอันนี้ใส่ใจทอด สำหรับคน นี่เขาก็มีหมูหลายแบบมีคอหมูหมูทอด3ชั้นนะคะตรงนี้ เมย์พาเดินล็อกตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพาเดินล็อกกลางตรงอีกแถวหนึ่ง จะได้เห็นว่าเขามีของกินอะไรกันบ้างนะคะอันนี้โรตีสายไหมอยุธยาค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบเหมือนมีข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบข้าวโพด ข้าวเกรียบ มีปลามีเห็ดหอมหรือมีข้าวเกรียบงาด้วยแล้วก็มีข้าวเกรียบว่าวชื่อร้านบ้านข้าวเกรียบอัมพวา มีข้าวเกรียบงาข้าวเกรียบว่าว มีว่าวดิบด้วยอ่ะแสดงว่าถ้าเราแบบ ไปปิ้งเองได้ว่าวดิบ แต่อาจจะต้อง ใช้ความสามารถนิดนึง มันยากนะคะ นี่อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้าน เขาจะมีแบบว่ามะพร้าวกะทิอ่ะมีแบบหลากหลายนะหลายไซส์ เนี่ยคือแล้วแต่ว่าใครชอบเขามีให้เลือกกับหลายไซส์มากอันนี้จะเป็นแบบร้าน มะพร้าวกะทิมีน้ำตาลสดน้ำตาลมะพร้าวเลย นี่อันนี้เขาเป็นมะพร้าวกะทิซอสคาราเมล มันอาจจะไม่เห็นนะมันเป็นขาวๆกล่องละ120เขามีเป็นซอสที่ด้วยอ่ะ แบบมันคงแบบตัดหวานมันน่าจะอร่อยอ่ะ เนาะ อันนี้ก็ครบของแถวแรก แล้วเดี๋ยวเมย์จะพาไปแถวกลางอีกแถวหนึ่ง ต่อไปเมย์ข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ขนมไทยคุณยายผ่องศรี เหมือนเขามีเป็นแบบปลากิมด้วย ขออนุญาตนะคะ มีปลากิมหวานเค็ม อันนี้ขายยังไงอะคะ
35 3ถ้วย 100
35 3ถ้วย100 บาทเนาะเขาจะมีทำไว้ให้แบบเป็นเซตเซตเซตไว้ให้ แล้วก็ที่สำคัญนะเขามีขนมไข่ปลาด้วย เป็นแบบว่าขนมไทย มีไข่ปลา มีเปี๊ยะ มีอะไรหลายอย่างอ่ะ นี่แล้วก็ ฝอยทองเม็ดขนุน มีขนมชั้นขนมตาลขนมถ้วยขนมไทยแบบเยอะมากแล้วก็ขนมไทยจริงๆ มีขนมกงขนมงา ต่อไปนี้บ้านปลาทูมหาชัยเขามีโรงงานของเขาโรงปลาทูเขาอะเขาบอกโรงนึ่งมาเอง คือเขานอกจากมีปลาทูเขามีปลาทูมันปลาทูแดดเดียวปลาทูเหมือนต้มเค็ม ปลาซาเตียะต้มเค็มหวาน ซาเตียะปลาทูสด ต่อไปบาริกาค่ะน้ำปลาหวานเขาก็จะแบบเป็นเหมือนของแช่อิ่มมะม่วงเบากับน้ำจิ้มกะปิต่างๆนะคะ นี่แกงเขียวหวาน2ร้านอันนี้แกงเขียวหวานป้าเชย นี่ทำรับใครได้แบบชอบแกงเขียวหวานเนื้อ มีปลากาย นี่มีฟักหน่อไม้สดหน่อไม้ดอง นี่ตอนนี้คนแบบว่า เรื่อยๆ คือคิดว่าถ้าเสาร์อาทิตย์อะคนน่าจะแน่นเลยแหละตรงโซนเนี้ยอันนี้เป็นเจ๊พีกุยช่ายตลาดพลูค่ะเขาก็มีกุยช่ายแล้วก็มีอ่างทอกล้วยอ่างทอกล้วยเดี๋ยวเรียกชื่อผิดถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยด้วย มีหลายไส้มีแบบทั้งทอดแล้วแบบนึ่งนะคะ5 ลูก60 บาท มีน้ำยาปูภูเก็ตครัวแววพัน มีแบบว่าห่อหมกภูเก็ตปลาน้ำดอกไม้ ปกติเราจะเจอแบบเป็นปลาน้ำจืดแต่นี่เป็นแบบปลาทะเล ขนมจีนน้ำยาปู อ๋อปกติอยู่อตกเหรอคะ เห็นไหมสำหรับคนที่แบบอตกอาจจะไกลสำหรับตรงนี้นะนี่มาอยู่ที่นี่แล้วขอบคุณนะคะ คือเขาเหมือนเป็นแบบรวมร้านอร่อย อันนี้หมูยอวชาลิสาเนาะเขาก็มีทั้งแบบ เขาบอกว่าเป็นหมูยอที่แบบไม่ผสมแป้ง
ไปทอดไปยำอร่อยนะคะ
นี่มีหนมเบื้อง มีหนมเบื้อง
ดูก่อนได้นะ ไม่ใส่แห้งไม่มีมันแก้วนะคะ
อันนี้ จ้อปูเขาจะมีหลายอย่างมีจ้อปูปูจ๋านะ <laughs> เลือกกันเลยอยากได้แบบไหนแบบทอดแล้วหรือจะไปทอดเองก็ได้ ต่อไปร้านนี้หมูสะเต๊ะเอ้ยไม่ใช่หมูเต๊ะหมูปิ้ง มีหมูสะเต๊ะด้วยนี่มีหมูสะเต๊ะหมูปิ้ง มีทอดมัน ร้านปุ๊เรือสำเภามาด้วย อันนี้ไม้ละ10 บาท ล่าสุดเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่คือลูกชิ้นวากาเมะก่อนหน้านี้เป็นไข่ผำที่เห็นเขียวๆไข่ผำแล้วก็มีวากาเมะด้วย
อันนึงก็ได้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ด้วย
แบบนี้มีมันญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็มีแคบหมู แคบหมูไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่มมีแหนม ใช่ไหม เดี๋ยวเมย์พาวน อีกด้านหนึ่ง เนี่ย อันนี้วุ้นไฉไลค่ะ นี่เขาก็นอกจากมีวุ้นไฉไลเขายังมีเป็นลูกชุบด้วยแล้วก็มีวุ้นมีเผื่อน้องๆหนูๆหรือแบบผู้ใหญ่นะ อยากทาน วุ้นเดี๋ยวนี้มันแบบ วุ้นเดี๋ยวนี้เขาทำแบบสวยมากเลยนะคะ แบบน่าทานอ่ะ เมย์ให้ดูด้วยเผื่อแบบบางคนอาจจะแบบว่าอยากติดต่อหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ ส่วนข้างหน้าเมย์เป็นโชคอำนวยซูชิซึ่งเขาก็จะมีเป็นแบบข้าวปลาแซลมอนข้าวปลาซาบะ พวกแบบเนี่ย แซลมอนดอง หรือเป็นพวกซูชิต่างๆนะคะซึ่งซูชิปกติเขาจะคำละ10 บาท10 แถม 1ต่อไปบางออนของฝากเขาก็จะมีของฝากนะ มีหลายอย่างที่เป็นของฝากค่ะส่วนอันนี้เป็นครัวซองไทยากิ เขาไม่เขียนแล้วนะว่าใช้เนยแท้เขาก็จะมีแบบหลายไส้ ใช้เนยแท้แล้วก็มีแบบหลายไส้มากแล้วแต่ว่าอยากทานไส้อะไร นะคะ ชิ้นละ39 บาท ต่อไป อันนี้นะก็จะมีทุเรียนมีสับปะรดภูแล อันนี้เป็นไข่ปลาหมึก แล้วก็มีแบบเหมือนข้าวจี่อ่องมันปู คนชอบมัน อันนี้ต่อไปก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก มีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มหมูต้มยำมีอะไรแบบนี้ โคตรหมูเด้งคลุกซีอิ๊วนี่ อันนี้เป็นอีกร้านเบเกอรี่มีแบบแซนด์วิชสวัสดีค่ะมีสลัดมีอะไรแบบนี้เดี๋ยวเมย์ให้ดู
ออร์แกนิกนะคะแล้วก็มีมินิ
เบอร์เกอร์ขนมปังนุ่มค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้วยหนึบของเราจะหวานธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำผึ้งนะคะ ส่วนเบเกอรี่ก็จะมีที่ขายดีคือฮอกไกโดชีสเค้กค่ะ ตัวนี้จะเนื้อชิฟฟ่อน แล้วก็จะมีบานอฟฟี่ค่ะ
อืมค่ะ
บานอฟฟี่บลูเบอรี่ชีสพายเลมอนชีสพายพวกนี้จะเป็นแครกเกอร์แอลมอนด์ทั้งหมดนะคะ ซอสทำเอง
อืม
แล้วก็จะมีชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ ตัวนี้ขายดีสุดในร้าน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครปกล้วยหอมค่ะ เป็นเครปเย็นกับครีมสด มีนูเทลล่าแล้วก็ช็อกโกแลต
โอ
คาราเมลด้วยค่ะ
้ อืม เครปกล้วยหอมน่าทานมาก
ใช่ค่ะ
กล้วยหอมมันเท่าไหร่คะ
อันนี้ 85 บาทค่ะ
เออ
นี่อร่อยนะคะ
เอาไปฝากเด็กดีกว่าเอากล่องนึง
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปฝากเด็กเดี๋ยวก่อน คือเขามีของหลากหลายหลายอย่างมากปกติตั้งร้านหรือออกบูธอยู่แล้วคะ
ปกติจะขายอยู่ที่ตึกซันนะคะ แล้วก็จะมีที่บ็อกสเปซรัชโยธินปตท
ตึกซัน อ๋อ
สำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีที่อีตันไทยค่ะ
อันนี้คือแล้วแต่วัน
ใช่ค่ะ ตอนนี้จะอยู่ถึงวันพฤหัสแล้วก็จะเข้ามาอีกทีนึงวันที่1 ถึง 6ค่ะ แต่จะย้ายไปอยู่ที่ล็อกนู้น
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนอกจากตรงนี้เมื่อกี้พี่เขาอธิบายหมดตรงนี้เขามีเป็นเหมือน soft cookie ด้วยใช่ไหมคะ อืม
เป็นซอฟคุกกี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ 3 ชิ้น 100 บาทนะคะ ชิ้นเดียว 40 บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราไปต่อเราไปต่ออันนี้จะเป็นโดนัทนมสดฮอกไกโด
ขนมปังเกลือขนมปัง layer สินค้าขายดีหมดไวนะคะ
มีขนมปังเกลือด้วยมีขนมปัง layer เดี๋ยวเมย์ถ่ายให้ดูนะ
อบสดใหม่วันต่อวันเลยจ้า
สำหรับคนที่แบบว่านี่ชอบทานเบเกอรี่ชอบทานขนมเขาก็มีแบบมีหลายอย่างอยู่ นี่อันนี้ขนมอัมพวา ชอบมากเขาจะมีแบบว่าเนี่ย เขาเรียกอะไรนะคืออัมพวาเนี่ยก็เป็น ชอบเนี่ยมีเป็นกระทง เป็นเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเอามาทำแบบนี้สวยมากนี่มีเป็นโคกด้วย อันนี้เป็นเหมือนคุกกี้ปลาทูนะถ้ามาเมืองแม่กลองก็ต้องเจอที่แบบว่าเป็นสินค้าที่แบบเป็นขึ้นชื่อ ชอบมากไม่ได้ไป ปีนี้ยังไม่ได้ไปเลย อันนี้ร้านต้อยมาเลอร์ตลาดน้ำรังสิตซึ่งเมื่อวานจะบอกว่าไปเจออยู่ที่ศูนย์ราชการเหมือนกันนะคะของดีเขาเรียกนะมหัศจรรย์อาหารอร่อยจังหวัดปทุมซึ่งอันนี้เขาอยู่ตลาดน้ำรังสิตจะบอกว่าเขามีน้ำพริกเยอะมากในวันงานเมื่อวานอ่ะมีหลายหลายวันนี้ก็มีเยอะนะ มีมาตั้ง โอ้เป็นแบบ10-20ได้เลยค่ะแล้วก็ต่อไปเป็นข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีข้าวหลามจิ๋วบางคนทีตลาดน้ำบางน้อยเขาจะมีแบบว่าเป็นช็อตเล็กช็อตใหญ่ช็อตกลางอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีแบบเป็นแบบนี้ด้วยข้าวหลามที่แบบเป็นกระบอกยาวๆเนาะ นี่ค่ะคือบรรยากาศของกินนะทั้งหมด ที่มาจัดที่ตลาดน้ำชานกรุงค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะเป็นบรรยากาศตลาดน้ำชานกรุงค่ะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะสามารถ มาได้นะคะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B นะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันว่า Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวจะพาไปไหน วันนี้ขอตัวลากลับบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ